พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ความยินดีที่กลับใจใหม่ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ก็ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับก่อนอื่นนะครับทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ขอถือโอกาสนี้ที่จะกล่าวขอบคุณสำหรับพี่น้องคุณผู้ฟังนะครับโดยเฉพาะคุณแม่พรทิพย์นะครับที่ได้กรุณาส่งข้าวของเครื่องใช้มาให้กับลูกๆนะครับเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เราจะนำมาใช้ให้กับเด็กๆในโครงการของเรานะครับขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรท่านและสำหรับพี่น้องคุณผู้ฟังที่ได้กรุณาถวายปัจจัยเป็นส่วนทรัพย์เข้ามาทางบัญชีธนาคารของพันธกิจนะครับขอพระเจ้าประทานบำเหน็จพระพรให้แก่ทุกทุกท่านในทุกสิ่งที่ท่านกระทำให้จำเริญมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ คุณผู้ฟังสามารถดูรายละเอียดต่างๆในการที่อยากจะมีส่วนสนับสนุนรายการนี้นะครับมีไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ในการจัดส่งข้าวของเครื่องใช้หมายเลขบัญชีธนาคารก็อยู่ที่หน้าจอของรายการของเราคุณผู้ฟังสามารถเลือกที่จะสนับสนุนพันธกิจนี้ได้ตามสะดวกตามที่คุณผู้ฟังคิดเห็นว่าเหมาะสมสำหรับท่านนะครับเรายินดีที่จะรับทุกสิ่งที่ท่านจะมีส่วนในพันธกิจของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับในเรื่องรายการของเรานะครับในวันนี้ผมจะต้องขอแจ้งคุณผู้ฟังว่าพระธรรมวิวรณ์เราได้ศึกษาร่วมกันจบลงไปในบทที่ยี่สิบสองแล้วนะครับเราจะหยุดพักการศึกษาพระธรรมวิวรณ์เอาไว้ตรงบทที่ยี่สิบสองที่จบไปเมื่อคราวก่อนนะครับวันนี้เราจะย้อนกลับมาศึกษาใน พระธรรมสองโครินธ์กันต่อนะครับ ซึ่งในช่วงนี้พระธรรมสองโครินธ์ที่เราจะมาศึกษาร่วมกัน ก็จะอยู่ในช่วงของบทที่เจ็ดจนถึงบทที่สิบสามนะครับ และก่อนที่เราจะมาศึกษาด้วยกันนะครับ ผมจะขอนำบทนำสู่พระธรรมสองโครินธ์บทที่เจ็ดถึงบทที่สิบสามมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังฟังนะครับ ซึ่งมาจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน บทนำมีเนื้อความอย่างนี้ว่า ขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า ความรักของพระเจ้า และการมีส่วนร่วมกันที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ จงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายทุกคนเถิด คุณผู้ฟังครับในบทที่เจ็ดถึงบทที่สิบสามนี้นะครับ อาจารย์เปาโลได้กล่าวปกป้องพันธกิจของท่าน ได้กล่าวตอบโต้ผู้ที่โจมตี พร้อมทั้งเล่าถึงพันธกิจของตนให้ฟังอย่างชัดเจนนะครับ เป็นบทเรียนสำคัญสำหรับผู้ที่ต้องการจะมีส่วนร่วมรับใช้ของคริสเตียน ผู้ที่ทำงานรับใช้พระเจ้า ควรจะมีท่าทีเหมือนอาจารย์เปาโล คือปราศจากตำหนินะครับ ต้องทุ่มเทจริงจัง รักและห่วงใยผู้อื่น มั่นใจในการทรงเรียกของพระเจ้านะครับ ในบทที่แปดถึงบทที่เก้านั้น เป็นเรื่องของการถวายที่อาจารย์เปาโลเรียรายเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องคริสเตียนในแคว้นยูเดีย ท่านกล่าวปกป้องการรวบรวมเงินถวายนี้ และจัดการรวบรวมเงินบริจาคเพื่อคริสเตียนที่ยากจนในเยรูซาเล็มนะครับ อาจารย์เปาโลได้อธิบายและปกป้องความเชื่อของพวกเขาในเรื่องการให้และกระตุ้นเตือนชาวโครินธ์ให้ทำตามที่ตกลงกันไว้ให้ครบถ้วน การถวายที่สัญญาไว้นั้นก็ขอให้จัดการให้เสร็จสิ้นเหมือนกับที่ชาวโครินธ์ได้กระทำ คุณผู้ฟังครับ เราควรถวายเช่นเดียวกัน และทำด้วยใจกว้างขวาง เสียสละ วางแผนรอบคอบ ให้ตามความจำเป็น ไม่เพียงด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แก่คนที่ขัดสนเท่านั้นนะครับ แต่ยังต้องช่วยให้ผู้รับนั้นได้ขอบพระคุณพระเจ้าด้วยนะครับ ส่วนในบทที่สิบถึงบทที่สิบสามจะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์เปาโลได้กล่าวปกป้องสิทธิอำนาจในฐานะอัครทูต เนื่องจากผู้สอนเทียมเท็จกำลังท้าทายพันธกิจและสิทธิอำนาจของท่านในฐานะอัครทูตนะครับ ดังนั้นอาจารย์เปาโลจึงยืนยันถึงฐานะและสิทธิอำนาจของตนเพื่อปกป้องหลักข้อเชื่อนะครับ ท่านยืนยันด้วยความจริงใจ ความรักในพระคริสต์และด้วยความห่วงใยพวกเขา เราทั้งหลายเองก็เช่นเดียวกันจึงควรจะห่วงใยต่อคำสอนที่ถูกต้องในคริสตจักร ต้องทำด้วยความรักพระคริสต์และรักพี่น้องด้วยความจริงใจ ไม่ใช่เพื่อเอาชนะคะคานหรือเพื่อตำแหน่งชื่อเสียงกันเท่านั้น อาจารย์เปาโลได้สรุปจบด้วยคำสรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร ขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์ความรักของพระเจ้าและความสนิทสนมซึ่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านั้นดำรงอยู่กับทุกคนตลอดไปนี่คือเนื้อหาโดยรวมที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในช่วงนี้นะครับคุณผู้ฟังครับ สำหรับบทเตรียมจิตใจจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันได้กล่าวเอาไว้ว่า ความผิดหวังและเสียใจที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะทำให้เราท้อและหมดกำลัง แต่พระเจ้าทรงมีพระทัยให้เรารับกำลังและรับการเปลี่ยนแปลงนำสู่สิ่งดีในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับอยู่ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่เจ็ดผมจะอ่านตั้งแต่ข้อหนึ่งจนถึงข้อที่สิบหกนะครับ พระธรรมสองโครินธ์บทที่เจ็ดข้อหนึ่งถึงข้อสิบหก มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ท่านที่รักทั้งหลาย ในเมื่อเรามีพระสัญญาเช่นนี้ ขอให้เราชำระตัวเองให้ปราศจากมลทินทุกอย่างของเนื้อหนังและวิญญาณ จงมีความบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ด้วยความเกรงกลัวพระเจ้า เปาโลปลื้มปิติที่คริสตจักรกลับใจใหม่ จงเปิดใจรับเราเถิด เราไม่ได้ทำผิดต่อใครหรือทำลายใครหรือเอาเปรียบใครเลย ข้าพเจ้าพูดเช่นนี้ไม่ใช่เพื่อจะลงโทษพวกท่าน เพราะข้าพเจ้าได้บอกก่อนหน้านี้แล้วว่าท่านทั้งหลายอยู่ในใจของเราจะตายหรือจะเป็นก็อยู่ด้วยกัน ข้าพเจ้าไว้ใจและภูมิใจในพวกท่านมาก ข้าพเจ้าได้รับการหนุนใจอย่างบริบูรณ์และมีความยินดีอย่างเหลือล้นในความยากลำบากทุกอย่างของเรา เพราะว่าเมื่อมาถึงแคว้นมาซิโดเนียแล้ว ร่างกายของเราไม่ได้พักผ่อนเลย แต่พบความลำบากรอบด้าน ภายนอกมีการต่อสู้ ภายในมีความกลัว แต่พระเจ้าผู้ทรงหนุนใจคนที่ท้อใจ ได้ทรงหนุนใจเราด้วยการมาของทิตัส และไม่เฉพาะเพียงการมาของเขาเท่านั้น แต่ยังด้วยการหนุนน้ำใจที่เขาได้รับจากพวกท่าน เขาบอกเราถึงความอาลัยและความโศกเศร้าของท่าน ทั้งความกระตือรือร้นของท่านทั้งหลายที่มีต่อข้าพเจ้า ทำให้ข้าพเจ้ายิ่งมีความยินดีมากขึ้น เพราะถึงแม้ว่าข้าพเจ้าทำให้ท่านเสียใจ เพราะจดหมายฉบับนั้น ข้าพเจ้าก็ไม่เสียใจ แม้ก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าจะเสียใจ เพราะข้าพเจ้าเห็นว่าจดหมายฉบับนั้นทำให้พวกท่านเสียใจ แม้เพียงชั่วขณะ แต่บัดนี้ข้าพเจ้ามีความยินดี ไม่ใช่เพราะพวกท่านเสียใจ แต่เพราะความเสียใจนั้นทำให้ท่านกลับใจ เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความเสียใจตามพระประสงค์ของพระเจ้า ท่านจึงไม่ได้รับผลร้ายจากเราเลย เพราะว่าความเสียใจตามพระประสงค์ของพระเจ้าทำให้เกิดการกลับใจ ซึ่งนำไปสู่ความรอด และจะไม่ทำให้เสียใจ แต่ความเสียใจอย่างโลกนั้นย่อมนำสู่ความตาย จงดูสิว่าความเสียใจตามพระประสงค์ของพระเจ้าเช่นนี้ นำไปสู่การเอาจริงเอาจังเพียงไร และยังทำให้เกิดการขวนขวายที่จะพิสูจน์ตัวเอง เกิดความขุ่นเคือง ความตื่นตัว ความอาลัย ความกระตือรือร้น และเกิดการลงโทษ พวกท่านพิสูจน์ตัวเองในทุกด้านแล้วว่าเป็นผู้ปราศจากความผิดในเรื่องนี้ ด้วยเหตุนี้ ถึงแม้ว่าข้าพเจ้าเขียนจดหมายถึงท่านทั้งหลาย ก็ไม่ใช่เพราะเห็นแก่คนที่ทำผิด หรือเพราะเห็นแก่คนที่ต้องทนต่อการร้าย แต่เพื่อให้การเอาจริงเอาจังที่ท่านมีต่อเราปรากฏกับพวกท่านเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า เพราะเหตุนี้เราจึงได้รับการหนุนใจ นอกจากได้รับการหนุนใจแล้ว เรายังมีความยินดีมากยิ่งขึ้น เนื่องจากความยินดีของทิตัส เพราะพวกท่านทุกคนทำให้จิตใจของเขาสงบ เพราะที่ข้าพเจ้าอวดเรื่องของท่านแก่ทิตัส ข้าพเจ้าก็ไม่ต้องละอายเลย แต่ทุกสิ่งที่เราพูดกับท่านทั้งหลายเป็นความจริงอย่างไร สิ่งที่เราอวดกับทิตัสก็ปรากฏเป็นจริงอย่างนั้น และความรักที่เขามีต่อพวกท่านก็เพิ่มพูนขึ้นเมื่อเขาระลึกถึงความเชื่อฟังของพวกท่าน และการที่พวกท่านทุกคนต้อนรับเขาด้วยความเกรงกลัวและตัวสั่น ข้าพเจ้าชื่นชมยินดีเพราะข้าพเจ้ามั่นใจพวกท่านได้อย่างเต็มที่ จบพระธรรมสองโครินธ์บทที่เจ็ดข้อหนึ่งถึงข้อสิบหก คุณผู้ฟังครับ คริสเตียนคือผู้ที่พระเจ้าทรงแยกออกมาจากโลกนี้อย่างสิ้นเชิงนะครับแต่ในเวลาเดียวกันจะว่าไปแล้วคริสเตียนก็ยังคงเป็นเหมือนนักท่องเที่ยวที่กำลังเดินทางอยู่ในโลกนี้ด้วย แม้ว่าชนชาติอิสราเอลจะดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ร่วมกับคนต่างชาติก็ตาม แต่ก็ต้องระมัดระวังในการคบค้าสมาคมกับพวกต่างชาติด้วยเพื่อไม่ให้เขาเหล่านั้นมาทำให้ตนเองต้องสูญเสียความบริสุทธิ์ไปฉันใดก็ฉันนั้นครับคริสเตียนทุกคนล้วนเป็นพระวิหารของพระเจ้าที่กำลังดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้เราจึงไม่ควรที่จะทำให้พระวิหารที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่นั้นต้องมัวหมองเป็นมลทินไปนะครับ คริสเตียนไม่ควรทำให้ร่างกายและจิตวิญญาณของเราซึ่งเป็นวิหารของพระเจ้าต้องเป็นมลทิน ถ้าเราเป็นคริสเตียนที่เชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าที่ว่าพระองค์จะทรงสถิตอยู่ในจิตใจของเราซึ่งเป็นวิหารของพระองค์แล้วเราก็คงจะชำระตัวของเราให้บริสุทธิ์ปราศจากมลทินทุกอย่างอยู่เสมอ การดำเนินชีวิตที่เหมาะสมกับการเป็นพระวิหารของพระเจ้านั้น เราจะต้องละทิ้งการงานของเนื้อหนังทั้งสิ้นอย่างสิ้นเชิงอาทิเช่นเรื่องการล่วงประเวณีการโสโครกการลามกการนับถือรูปเคารพการถือวิทยาคมการเป็นศัตรูกันการวิวาทกันการริษยากันการโกรธกันการใฝ่สูงการทุ่มเถียงกันหรือการแตกก๊กกันการอิจฉากันการเมาเหล้าการเล่นเป็นพาลเกเรและการอื่นๆในทำนองนี้ คริสเตียนที่มอบจิตใจของเขาให้เป็นวิหารของพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ประกอบด้วยผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์เก้าประการที่เรารู้นั่นก็คือความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขความอดกลั้นใจความปราณีความดีความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนน้อมและการรู้จักบังคับตนนะครับเพราะฉะนั้นคริสเตียนจึงควรปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยใจที่ยำเกรงพระองค์ และขอให้เราเสริมสร้างร่างกายของเราให้เป็นพระวิหารอันบริสุทธิ์ของพระเจ้าด้วยผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เต็มล้นอยู่ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราเพื่อให้พระเจ้าสถิตอยู่ในพระวิหารนี้เสมอไปนะครับ ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่เจ็ดที่เราอ่านผ่านไปนั้นนะครับมีผู้รับใช้บางคนที่อยู่ในคริสตจักรโครินธ์ได้วิพากษ์วิจารณ์เปาโลว่าท่านได้แสดงท่าทีของการพิพากษาผู้เชื่อ ทำให้ผู้เชื่อนั้นมีความเสี่ยงที่จะตกอยู่ในอันตรายจากการที่ท่านได้เพิกเฉยต่อธรรมบัญญัติและปล้นเอาทรัพย์สินของผู้เชื่อโดยอ้างว่าจะนำไปสงเคราะห์ธรรมิกชนในกรุงเยรูซาเล็มเพราะฉะนั้นเปาโลจึงได้กล่าวกับพวกเขาว่า เรามิได้ทำร้ายผู้ใด เรามิได้ชวนผู้ใดให้ทำชั่ว เรามิได้เอาเปรียบผู้ใด การที่อาจารย์เปาโลเขียนจดหมายฉบับนี้ขึ้นมาไม่ใช่เพื่อเป็นการลงโทษพวกเขานะครับแต่เพื่อจะทำลายอุปสรรคที่กำลังขวางกั้นระหว่างเปาโลกับสมาชิกของคริสตจักรที่เมืองโครินธ์ลงนะครับด้วยความรักที่ท่านมีต่อพวกเขาไม่ว่าเปาโลจะเป็นหรือจะตายท่านก็ยังคงมีความรักต่อสมาชิกคริสตจักรที่เมืองโครินธ์อย่างไม่เปลี่ยนแปลงและไม่เสื่อมคลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเปาโลจึงได้ขอร้องให้พวกเขาได้เปิดใจต้อนรับตัวท่าน ทั้งนี้ก็เพราะไม่ว่าพวกเขาจะวิพากษ์วิจารณ์เปาโลอย่างไรก็ตาม แต่ท่านก็ยังชื่นชมพวกเขาเหมือนบิดาที่ชื่นชมบุตรของตนอย่างยอดเยี่ยมในทุกที่ทุกแห่ง เพราะคริสตจักรโครินธ์นั้นเป็นคริสตจักรที่เกิดขึ้นจากหยาดเหงื่อและแรงกายของท่านโดยพระคุณของพระเจ้าเป็นอันดับแรกและโดยความตั้งใจและความพยายามที่จะก่อตั้งคริสตจักรของเปาโลเป็นอันดับที่สองดังนั้นคริสตจักรที่เมืองโครินธ์จึงควรให้การต้อนรับและให้เกียรติอาจารย์เปาโลอย่างเต็มที่ด้วยนะครับ ซึ่งในฐานะที่เปาโลเป็นอัครทูตของพระคริสต์ท่านได้พบกับความทุกข์ยากลำบากอย่างแสนสาหัสในทุกที่ที่ท่านไปถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อท่านได้ไปอาศัยอยู่ในแคว้นมาซิโดเนียท่านได้กล่าวว่าร่างกายของท่านไม่ได้พักผ่อนเลย เรามีความลำบากอยู่รอบข้างภายนอกมีการต่อสู้ภายในมีความกลัว ไม่ว่าท่านจะไปที่ใดจะมีการข่มเหงเกิดขึ้นที่นั่น ในขณะที่ภายในจิตใจของท่านนั้นก็เต็มไปด้วยความกังวลใจถึงคริสตจักรที่เมืองโครินธ์อยู่ตลอดเวลา แต่ทุกครั้งที่ท่านกำลังพบกับความยากลำบากและมีความท้อใจอยู่นั้น พระเจ้าที่ท่านเชื่อก็ได้ทรงหนุนน้ำใจท่าน ทำให้เปาโลค้นพบว่ายิ่งมีความทุกข์ยากลำบากมากขึ้นเท่าใด การหนุนน้ำใจที่มาจากพระเจ้าก็มีมากยิ่งขึ้นเท่านั้น แม้แต่การกลับมาของทิตัส ผู้ที่เปาโลส่งไปดูแลสถานการณ์ในคริสตจักรโครินธ์ในขณะที่เปาโลกำลังอยู่ที่เอเฟซัสนั้น ก็ยังทำให้เปาโลได้รับการหนุนน้ำใจด้วย เพราะทิตัสได้นำข่าวอันยอดเยี่ยมมาให้ท่าน ทำให้ท่านได้รับการหนุนน้ำใจมากยิ่งขึ้น จนเปาโลได้กล่าวว่า และมิใช่เพียงการมาของทิตัสเท่านั้น แต่โดยการที่ท่านได้หนุนน้ำใจทิตัสด้วย ตามที่ทิตัสได้มาบอกข้าพเจ้าถึงความอาลัยและความโศกเศร้าของท่านและใจจดจ่อของท่านที่มีต่อข้าพเจ้า ทำให้ข้าพเจ้ามีความชื่นชมยินดีมากยิ่งขึ้น เปาโลจึงขอบพระคุณพระเจ้าเนื่องด้วยความจริงที่เกิดขึ้นที่คริสตจักรในเมืองโครินธ์นะครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน ที่ได้อธิบายเพิ่มเติมใน พระธรรมสองโครินธ์บทที่เจ็ดข้อหนึ่งถึงข้อสิบหก มาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับ ซึ่งมีใจความดังต่อไปนี้ครับ คุณผู้ฟังครับ อาจารย์เปาโลได้เล่าเรื่องการเดินทางต่อจากพระธรรมบทที่สองข้อสิบสามที่ไปมาซิโดเนียเพื่อตามหาทิตัสด้วยความเป็นห่วง แม้ว่าจะยังคงมีปัญหาค้างคาและพบความยากลำบากมากมาย แต่ท่านก็ชื่นใจยินดีที่เห็นงานรับใช้ก้าวหน้า จากจดหมายฉบับที่แล้ว ความจริงแล้วฉบับที่สามเป็นฉบับที่สูญหายไปแล้วนะครับทำให้เห็นว่าเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นท่ามกลางเหล่าผู้เชื่อในเมืองโครินธ์ คำพูดของท่านอาจจะหนักและก็รุนแรง ทำให้พวกเขาเสียใจนะครับแต่ก็เกิดผล ความเศร้าเสียใจนั้นทำให้พวกเขากลับใจความโศกเศร้าเสียใจในบาปตามพระประสงค์ของพระเจ้า ย่อมนำมาซึ่งการกลับใจใหม่ เกิดการเปลี่ยนแปลงแก้ไข แต่บางคนเสียใจเพียงเพราะได้รับผลของบาปหรือเพราะถูกจับได้แต่ไม่ยอมกลับใจ เป็นความเสียใจอย่างโลกที่ไม่ได้นำไปสู่ความรอดนะครับแต่นำไปสู่ความตายและวิบัติ เช่นยูดาสที่เสียใจต่อการทรยศพระเยซูแต่ไม่ยอมกลับใจและนำไปสู่การฆ่าตัวตาย ส่วนเปโตรนั้นเสียใจที่ปฏิเสธพระเยซูถึงสามครั้ง แต่เขาได้กลับใจใหม่หันมาหาพระเยซูนำสู่ความเชื่อและการรับใช้ที่เกิดผลต่อไป อาจารย์เปาโลยินดีที่ได้พบกับทิตัสและทราบข่าวถึงการยอมรับการแก้ไขของพวกเขา เปาโลได้รับการหนุนใจที่พวกเขายอมกลับใจและเปลี่ยนแปลงและยกย่องที่เขาพยายามคลี่คลายสถานการณ์ยากลำบาก คุณผู้ฟังครับการยอมรับว่าตนทำบาปนั้นเป็นสิ่งที่ยาก แต่การยอมหันหลังให้บาปและปฏิเสธมันนั้นก็ยิ่งยากกว่าขึ้นไปอีกนะครับ เมื่อเราถูกตักเตือนเราทำอย่างไรบ้างในท่าทีของเรา เรายอมรับการแก้ไขหรือไม่ การยอมรับว่าตนผิดหรือทำบาปและยอมรับการเปลี่ยนแปลงแก้ไข จะช่วยให้เราเติบโตขึ้นนะครับ คุณผู้ฟังครับมีสิ่งใดที่เราทำผิดพลาดขอให้เราจงสารภาพและให้ความเสียใจนี้นำมาซึ่งการกลับใจใหม่เดินหน้าต่อไปเติบโตขึ้นกับพระองค์นะครับสิ่งที่ทำให้เสียใจ กลับกลายเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความชื่นชมยินดีตามพระประสงค์ของพระเจ้านะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับสำหรับวันนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
นี่คือความจริงเหนือสิ่งอื่นใด คือพระองค์ทรงไทยเกินกล่าวใครคำบางถูกทรมานสุดแสนจะบันมองไม่ ทนเจ็บปวดดวงใจ จนร้องไห้กล้ำกลืนฟื้นทนความตายไม้ใจจะช่วยประชา ให้รอดจากตายสุขสบายนิรันดร์เป็นขวัญใจไม่หวั่นโอองค์ราชันนั้นทรงนามเยซู โอ้องค์ทรงชัยเชื่อแล้วไม่ต้องตาย ยอมน้อมลงกราบไหว้ พระบาทไทยเป็นเจ้าทรงนามเยซูผู้คิดเอ็นดูปวงข้า จนวายชีพชีวา เพราะปวงข้าคนพาลขอจงวางใจ เชื่อในผู้อภิบาล นามท่านเยซูผู้ทรงแสนดียังไม่มีใครเท่า เป็นห่วงพวกเราเหลือจะเฝ้าพันนา โอ้องค์ทรงชัยเชื่อแล้วไม่ต้องตาย ยอมน้อมลงกราบไหว้ พระบาทไทยเป็นเจ้าทรงนามเยซูผู้คิดเอ็นดูปวงข้า จนวายชีพชีวา เพราะปวงข้าคนพาลขอจงวางใจ เชื่อในผู้อภิบาล นามท่านเยซูผู้ทรงแสนดียังไม่มีใครเท่า เป็นห่วงพวกเราเหลือจะเฝ้าพันนานา